เอาเลยครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ Minecraft เนี่ย ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนั่นเองนะครับ อันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่วะ EP ที่ 8 หรือ 9 วะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมว่าน่าจะ 9 หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ซึ่ง วันนี้ผมว่านะ เราจำเป็นที่จะต้อง สำรวจ Nether เพื่อหา ปราสาท Nether อย่างจริงจังแล้วล่ะนะ เพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่เจอปราสาท Nether เลยนะครับ นะ เรายังไม่เจอ ดังนั้นผมว่าเราควรที่จะ ไปหานะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่หาเนี่ย มันจะเป็นปัญหาใหญ่ของเราเลย คือเราจะไม่จบเกมนี้สักทีนะครับ <laughs> นะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึง มันต้องเอาอะไรไปอีกวะ ตัวคราฟอยู่นี่ ไม้เอาไปแล้ว แค่นี้ละมั้งนะ อาหารไม่น่าพออ่ะ เอาจากวัวแล้วกันนะ ผมมีดาบใหม่นะ ก็คือ sharpness 3 ไฟ นะ ติดไฟ 2 นะครับ แล้วก็ unbreaking 3 นั่นเองนะ สำหรับดาบใหม่ที่ผมไป enchant มานะครับ โคตรดวงดีเลยบอกเลยนะ กินเนื้ออะไรดี เนื้อวัวดีไหม เนื้อวัว เนื้อแกะ เนื้อแกะแล้วกันดูไม่มีประโยชน์ดีนะครับ ปึ๊บ ต้องกระโดดฟันนะ ไม่งั้นมันจะตีกระจายนะครับ มันจะแรงเกินไปนะ ได้ละ พอ ขวางทาง ขวางทางก็ตายไปซะ ขวางทางนะ ขวางทางนะ ไอ้แกะเอ๋ย เฮ้ย Enderman ว่ะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ มาดิ เฮ้ย ไอ้นี่มันหนีว่ะ มาดิวะ เข้ามาสิ เอ้า หนีอีกแล้ว เป็นโรคอะไรเนี่ยฮะ หนีอีกแล้ว ไปไหนอ่ะ มา เอ้า ไปไหนวะนะ มันก็วามาดิ เออ เอา มึงไปไหนอีกอ่ะ มานี่น้อง อาป่าอยู่ได้ เอ้า ทำไมตีไม่โดนวะเกม เออ กว่าจะโดนไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.18.1 แล้วนะ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างหรือเปล่านะครับ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ Ender Pearl เก็บเอาไว้แล้วกันนะครับ ทำไมมัน บังคับช้าๆวะ เดี๋ยวเราเข้า ประตู Nether ก่อนแล้วกันนะครับ อ้าวทำไมค้างอ่ะ แหลกว่ะ ใส่หมวกทองก่อน ทำไมมันแหลกอ่ะ เสียงตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันแหลกจัง ไม่รู้เหมือนกันฮะ มันแหลกจัดเลย frame rate 200 100กว่า 120 ก็ไม่น้อยนะ ทำไมมันแหลกวะ เกมกาก <laughs> หุยอะไรวะเนี่ยกระดูก โอ้ว จะเอาบล็อกจากไหนไปต่อล่ะทีนี้ ปรับภาพแป๊บนึงฮะ <laughs> ทำไมมันแหลกๆวะ ภาพโคตรจืดชืดเลยหวังว่าทุกคนจะโอเคกับภาพนะ ไม่รู้ว่าแต่มันหน่วงๆอ่ะ หรือว่าผมคิดไปเองวะ ไรเนอร์นายคิดไปเองอย่างนั้นเหรอ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะเนี่ย มันคืออะไร อะไรอ่ะ so อันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรทุกคนอันเนี้ย ผมไม่รู้อ่ะ ใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่ามันคืออะไรนะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ ไอ้ภาพมันกากแค่ว่าเกมเนี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย ไหนลองปรับแฟนซีสิ หน่วงวะ <laughs> ทำไมมันหน่วงหน่วงวะ คิดไปเอง นายคิดไปเองน่า เอาบล็อกก่อน เก็บไว้แล้วกันอะไรก็ไม่รู้ จะลงไปยังไงดีวะ อ๋อนี่ไงทางลง <laughs> ลงไงดีเนี่ย ไม่ฟาสบิดแล้วกันนะ กลัวตก ตกขึ้นมามันไม่ฮานะ อาจจะฮาตรงคนดูแต่คนตกเนี่ยไม่ฮานะ เฮ้ย เอาว่ะ ปึ๊บ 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 เฮ้ย ไม่ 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 ปึ๊บ ทำทางลงก่อนนะ ปึ๊บ ทางลง ทางลง นี่ ทางลงนะ ทางลง ค่อยๆต่อไป ได้ละ จะเจอไหมวะ ถามหน่อย ถามใจเธอดูว่าชาตินี้จะเจอไหม ปราสาทนี้เธอ เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวใหม่เหรอ เอ้ย ตัวเก่าแล้วดิ เคยเห็นแล้ว เฮ้ย สัตว์เอ้ย เอ้ย ขออภัยในคำหยาบนะ มันเป็นคำอุทานนะครับ กูเจอแล้ว ปราสาทเนเธอร์ กูไปทำไมไกลเนี่ย ฮะ กูไปทำไมไกล ไปทำไมไกลอ่ะ บูม ไปทำไมอ่ะ ปราสาทมันอยู่ตรงนี้ปะ ฮะ ปราสาทปะวะน่ะ มันใช่ปะทุกคน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวลองเก็บอันนี้แล้วลองไปดูก่อน ผมว่าใช่นะ ปราสาท ใช่ปะ ทำไมเหมือนไม่ใช่เลยวะ มันที่ไหนวะเนี่ย ไม่ดี อันนี้มันอะไรอ่ะ achievement อะไรอ่ะ วางบล็อกไม่ได้อีกแล้วประเด็น มันคืออะไรอ่ะ มันคือที่ไหนอ่ะ มันคือที่ไหน เฮ้ย มีทองด้วยว่ะ มีกล่องด้วย ที่ไหนวะเนี่ย ซากปรักหักพัง เฮ้ย ซากปรักหักพังนี่มันอะไรกัน ค่อยๆลงไปดีกว่า อุ้ย กางเกงทอง อะไรอ่ะ อะไรวะน่ะ มันคืออะไรผมไม่ทราบได้ เฮ้ย โห ตกใจหมด เอ้า ล่วง ล่วง มีกล่องอะไรอีกไหมอ่ะ มีแค่นี้เออ เอานึกก็ปราสาท โอ้ โหตัว โคตรน่ากลัว มีแค่นี้เออ เอ้า ช่างมันนะ ไปหาปราสาทต่อแล้วกันนะครับ ปราสาทกูอยู่ไหนวะ แม่งเอ้ย มาหาปราสาทต่อดีกว่า เสียเวลา มาทำไม ต่อมาทำไม เอาคือ เอ้า ว้าวว้าวนึกก็ลาวา ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย ตรงนี้ดิ ความจำสั้น เอ้า นั่นทองไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเมื่อกี้กูไม่เห็นวะ <laughs> กูจะมาเอาทองตอนนั้นไม่ใช่เหรอ ฮะ บูม บูม ทำไมความจำสั้นแบบนี้ล่ะฮะ โอ้ย ขอนะเพื่อนนะ หวังว่าจะไม่ว่ากันนะ เอาล่วงอีก กูนี่ล่วงบ่อยจัง เฮ้ย เสียงอะไร ใครกดแค้นเคืองฉัน อย่านะ อย่านะ มีดาบติดไฟนะ เอ้า นั่นกล่องหรือเปล่าวะน่ะ ใช่ป่ะ เนี่ย กล่อง เปิดไม่ถึงด้วยนะ กล่อง เฮ้ย แม่งเอ้ย กูต้องลงไปอีก อ่ะ แอปเปิลทอง โอ้ โซสปีด อะไรอะ คริสตัล อะไรสักอย่าง แมกมา อะไรวะ มันยังไม่หมดอีกเหรอ หมดได้แล้วมั้ง เพื่อน มันคืออะไรอ่ะเนี่ย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับ อ้าว เอ้ย เอ้ย ล่วง ใครที่รู้มันเป็นของ อ้อ กูเบื่อตัวเองว่ะ กูเบื่อตัวเองว่ะ กระโดดก็ไม่ข้าม ไม่ได้เล่นนาน ฝีมือหรืออะไรกันนะ นี่เหรอ มหาเทพไมค์ครับ เล่นมา6ปี ไม่ได้เล่นแค่ปีเดียว มันขนาดนี้แล้วเหรอ ร้อนนะ ร้อนนะ อะไรอีกวะน่ะ เอ้า ก็นี่ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> เอ้า กูกำลังร้อนอยู่ดีๆ เฮ้ย โอ้ my god โอ้ อุ้ย อย่าล่วงนะบู โอ้ อย่าล่วงนะ อย่าล่วง อย่าล่วง อย่าล่วงนะบูมนะ อย่าล่วงนะ เหมือนกูเห็นอะไรบนหัวตัวเองเลยวะ <laughs> กูได้ยินเสียงความตาย ความเป็นและความตาย จะอยู่กับฉันตลอดไป ค่อยขุดไปดีกว่า อาจจะปลอดภัย ขุดไปดีกว่า เอ้า เชี่ยเอ้ย <laughs> ขึ้นไปยังไงดี เฮ้ย อย่าล่วงใส่หัวนะเฮ้ย เฮ้ยสวยเฮ้ยอะไรอะ ดาบหินเหรอ นึกว่าจะได้หัว โอ้ อ้าวว้าวว้าวอะไรวะน่ะเฮ้ยข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มา โอ้ยโอ้ย โอ้ยติด Wither โอ้ยอุ้ยแรงมากแรงจัดเลย อุ้ยอุ้ย จะตุยจะตุย ได้อะไรมาอีกวะเนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรกลัวนะกลัวนะ โอ้มึงเยอะเกินไปหรือเปล่าเพื่อน <laughs> กูไม่อยากตาย เยอะเกินไปหรือเปล่า เพื่อน เฮ้ย มาดิวะ ระเบิด ระเบิดไปซะ เฮ้ยโลพังโลพังโลพังเฮ้ย โอ้ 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 กูจะตายแล้ว ตัวแม่งโหดเกินไปไม่ได้เอาธนูมาด้วย ออกไปยังงะเตง ออกไปยังงะโอ้โหมึงยังอยู่อีกเหรอ อยู่ไปทำไมโลกโลกเพื่อนไปไกล ถ้าผมตบไม่ได้อะเฮ้ยมึงยังจะมาอีกเหรอ เฮ้ยตีกลับตีกลับ ตีกลับโอ้ยระเบิดหมดแล้ว เอ้ยโอ้โหระเบิดระเบิดตุมตาม <laughs> เอ้ากูอะไร อุดไว้วันเนี้ยเอ้ามึงก็ยังจะยิงกูโดนนะ ขุดออกไหมเนี่ย อุ้ยขุดได้ขุดได้อยู่ กูเลือกจะขุดไม่ได้ซะแล้ว โอ้ย เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ว้าวว้าวว้าวเกินไปหรือเปล่าน้อง มึงก็ล่วงไปเอ้ยไม่ล่วงหรอ <laughs> เอล ตีแรงตีแรงเกินไป เออ อ้าวเอ้ยทุกทิศทางทุกทิศทางทุกทิศทางเฮ้ยกูต้องมีธนูกูสู้ไม่ได้เอา ไปแล้ว โหดร้ายโหดร้ายเกินไป ไม่มีธนูไม่สู้ไม่สู้ไปแล้ว สลายตัว เอ้าประตูนรกกูอยู่นี่นี่หว่า <laughs> แล้วที่ผ่านมากูทำอะไรอยู่10กว่า part เกือบ10 part กูทำอะไรอยู่บูมเกือบ10 part เนี่ย ประตูนรกอยู่ใกล้ๆมึงเลยเนี่ย โอ้พระเจ้า เอาหมดอีกสวย สวยพี่สวย เอาอะไรดีอะ งั้นเอาบล็อกอันนี้ละกันดูที่จะแข็งแรงกว่านะ แต่อันนี้มันก็ระเบิดได้ไม่ใช่เหรอวะ ทำไงดี เอาบล็อกขุดง่ายแล้วกันนะ ได้เร็วกว่าเยอะกว่าด้วย แม่งเอ้ย หมั่นไส้ เกือบตาย ถ้าเมื่อกี้ติดไฟแล้วก็ตามสเต็ปเกม Minecraft เลยนะ แม่งเอ้ย เกือบตายซะละ เกือบปิดตำนานนะ แล้วมันไฟลุกข้างๆด้วยนะ ของหายนี่ร้องเลยนะ ที่ผ่านมากูทำอะไรอยู่วะเนี่ย กูเสียเวลากับอะไร ฮะ Rocker Gamer มันก็อยู่ข้างๆเนี่ย ข้างๆประตูนรกนะ ปราสาทเนเธอร์ อยู่ข้างๆ แต่มึงเสือกไม่เห็นเนี่ยนะ ใช่ตาหรืออะไรดู <laughs> เหลือจะเชื่อจริงๆ มาสักที กี่นาทีละเกมเนี่ย โอ้ 17 นาทีแล้ว ซอมบี้ว่ะ หมั่นไส้ หมั่นไส้ หมั่นไส้นะ หมั่นไส้ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย ผมอยากได้หัวว่ะ แต่มันไม่ได้นะสิ ทำไงดีอะ ได้ตะเกียงนี่มาด้วย ตะเกียงบ้าบอเนี่ย ติดไว้ไหน ติดไว้นี่เหรอ ให้แสงสว่างนะ ติดไว้ไหนดีวะ มันไม่มีตรงกลางอะ ติดไว้ข้างหน้าแล้วกัน เฮ้ย อย่าดันกู เอาวางผิดเลยเนี่ย <coughs> หัวก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะไปเตรียมของให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาล้างแค้นนะ เดี๋ยวจะกลับมาล้างแค้นอย่างแน่นอน ปราสาทเนเธอร์ เก็บอะไรไม่ได้เลยของตัน เก็บ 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 เก็บให้หมด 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 เก็บ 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 แล้วนี่มันทำอะไรได้วะ อันไหนวะ เอ้า หายไปไหนอ่ะ อันที่ผมเจออันนั้นอยู่ มันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่เหรอ เผาได้ปะ เอ้า เผาได้เหรอ แล้วมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ฮะ Netherite เหรอ เฮ้ย ได้ Netherite แล้วอ่ะ แล้วอันเนี้ยมันเอาไปทำไงอ่ะ แล้วเราต้องเอาไปทำอะไรต่อ เราต้องเอาไปทำเป็นก้อน Netherite ปะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ มันเอาไว้ทำอะไรวะ มันทำไงอ่ะ ทำ Netherite ยังไงอ่ะ มันต้องมี9อันปะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เรื่องมันเอาไปเผาอีกได้ เผาไม่ได้แล้ว เอาว่ะ ได้ Netherite ชิ้นแรกว่ะ ของจริงนะ ใช่ไหม SpaceX <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเราทำธนูดีกว่า เวลายังเหลือนะ ธนูนี่ไง หุย ลูกธนูโคตรเยอะ ลูกธนูเยอะจัด เยอะจัดนะ เยอะจัด มา enchant ดูไหม <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ขอหาเวลก่อน เวลไม่พอ ลืมไปเลยว่าเวลไม่พอ ไปนรกก่อนนะ เดี๋ยวไปนรกแล้วไปเอา สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า บล็อกคอร์ส เดี๋ยวเราไปหาบล็อกคอร์สกันนี่ไง นู่นนั่นนี่นู่น เฮ้ย โอ้เบื่อตัวเองนะบางทีนะ ล่วงอยู่ได้นะ ว้าว ขึ้นไป ขึ้นไป มา เดี๋ยวเราต่อบล็อกขึ้นไปกันเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ มาแล้ว หวัดดีจ้า Hello Peter ว้าว เฮ้ย เวลยังไม่30เลย โอ้โห อีกนิดเดียว มีตรงไหนมีอีกวะ เราต้องส่องนะ ส่อง ต้องตามหาตามล่ามัน เราต้องการเลเวล ผมว่ามันน่าจะมีอีกแถวแถวนู่นนะ หวังว่านะจะมี ขึ้นสิ ขึ้น เมื่อก่อนยังกระโดดได้เลย <laughs> ตอนนี้กระโดดไม่ได้แล้ว เฮ้ย อันนั้นมาได้เวลบอกว่าทองอะ จำไม่ได้แล้วอะดิ ลองดูก่อนละกัน เฮ้ย ได้เวล แต่แม่งไม่คุ้มเลยหาเฮ้ย บอกคอเฮ้ย ติดอะไร ร้อนนะ ร้อนนะ หัวร้อนนะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ ผมว่าต้องไปแถวแถวข้างล่างแล้วว่ะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆนะเนี่ย อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะ เสียวตกมากเลย ยิ่งเดินแบบ ไม่ดูตามาตาเรือเยอะเลยละ โอ้ ทางหวัดเสียว ทางหวัดเสียว โอ้ ล่วงมาแล้ว เฮ้ย ไบโอม นรก โอ้โห เพิ่งเห็น สายตาหรืออะไรกัน นี่แว่นก็แว่นใหม่ กูยังมองอะไร โอ้โห เฮ้ย ถ้าเมื่อกี้ผมไม่กระโดดแล้วก็ ได้ชูนิ้วโป้งแน่นะ ถ้าเมื่อกี้ไม่กระโดดแล้วก็ได้ goodbye see you again แน่นอน แล้วเมื่อไหร่เวลกูจะครบวะเนี่ย อันนี้ได้ปะเวลไม่ได้ สวยพี่สวย กลัวนะ กลัวทุกอย่างนะ หวาดระแวง หวาดระแวง บล็อกคอร์สมันหายไปไหนหมดวะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไอ้เอา มันก็ไหลมาอีกนะ ไอ้ลาวา เฮ้ย โอ้ย ตกใจ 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 นี่กูนึกว่าจะร่วง เฮ้ย หยุดสักที เอาแล้วเนื้อวัวหายไปไหนอะ เอ้า กูเอาเก็บแล้วเหรอเนื้อวัว เดี๋ยวจะเชื่อ เกือบตายหลายรอบแล้วนะ กลัว โห protection IV นะกางเกงนะกางเกงแม่งโคตรโหดเลยกางเกงผมอะ แต่แม่งต่างกับ <laughs> เสื้อลิบลับเลย ลิบลับเลยอะแบบ อันนี้มันคืออะไรอะ blast protection คืออะไร อันนี้ไม่เข้าใจอะ ใครแปลได้ก็แปลให้ดีนะ อันนี้ไงบล็อกคอร์ส วู้สายตา สายตา สายตาอะไรกัน โอ้ย อ้าอย่านะเว้ย เอ้า มึงอยู่นี่เหรอ เพื่อน มึงยังจะอยู่อีกเหรอ มีอีกไหม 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 ไหมเธอ ตรงนู้นไง วางบล็อกผิดอีกแล้ว เอ้า อะไรวะ เกม กันตกนะกันตก สวยเวล30สักที ไอ้บ้าเอ้ยกว่าจะเวล30โคตรนาน อีกสักหน่อยดีกว่าโลภนะโลภนะ คนโลภคือคนที่ดีนะทุกคนนะจำเอาไว้นะน้องๆหนูๆ <laughs> คนโลภคือคนที่ประสบความสำเร็จนะ <laughs> แม่งคำสอนเหี้ยอะไรเนี่ย โลภมากโลภมาก ลงดีกว่า เก็บอีกกู เชื่อผมทำได้ปะ แบบว่าสเต็ปอเมริกาลสินน่ะ ท่านนะ ยังจะทำได้อีกนะ ไม่ได้เล่นมานาน แต่ว่าการเล่น Minecraft มันอยู่ในสายเลือด คนอื่นบอกมึงโหดตรงไหนวะกูก็ทำได้ ใช่คนอื่นทำได้ไงแต่กูทำได้แค่นี้เลย <laughs> ลืมทุกอย่างไปหมดแล้วล่ะช่อ ผมลืมทุกอย่างจริงๆนะบอกเลย เกี่ยวกับ Minecraft เนี่ย เฮ้ย ติด จะทำกูตายหลายรอบเลยนะเกม อะไรเนี่ย ทิ้งไป คลิปนี้แม่งจะตายหลายรอบมาก โคตรน่ากลัวเลย น่ากลัวน่ากลัวเกินไป แล้วเมื่อไหร่กูจะขึ้นได้วันนี้ ร้อนตอนนี้ร้อนจัดๆโมโห เอ้ยเดินสักทีสิวะ หนืดนาดอึดอาดยืดยาด ไป เดินบนนี้เอาไม่ต้องเดินแล้ว เดินต่อไป โอ้ตามล่ากมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้ โอ้ ว้าว ไอ้ตามล่ากเกินตามล่าค่าหัว ไม่ตามล่ามาเจอกูอีกเหรอ เพื่อน พอนะพอนะ พอได้แล้วได้โปรด เอายังเช้าอยู่เหรอหรือว่ามันวันใหม่แล้ววะ <laughs> เวล30แล้ว มา enchant ธนูขอ infinity ถ้าได้ infinity คือแบบมหาเทพ ก็ได้ กูไปฟาร์มมาก็ได้วะ <sighs> ไปฟาร์มก็ได้เกมดีๆ เอาล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ก็ ไปแล้วผม บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด Subscribe ด้วยยิ่งดีเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดชอบมากๆก็ กดสมัครสมาชิกนะครับ ในราคา 35 บาทนั่นเองนะ ก็ฝากด้วยละกันนะครับ ไปแล้วผม บ๊ายบาย เจอกันจ้า